มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน พี่ชายเคลียร์ปมแตงโม ว่ายน้ำเป็นแต่ไม่แน่ใจว่าว่ายน้ำเก่งหรือไม่ ด้านแก๊งเพื่อนลงเรือผู้จัดการส่วนตัวยังเงียบ ไม่ได้ติดต่อเข้ามาหาเลยหลังเกิดเรื่องครับ จากกรณีแตงโมนิดา พัชรวีระพงษ์ดารานักแสดงชื่อดัง พลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ด ท่าเรือพิบูลสงคราม เขตจังหวัดนนทบุรี โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงนักประดาน้ำระดมลงพื้นที่ค้นหาร่างนักแสดงสาว ตั้งแต่ช่วงกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ แต่ยังไม่พบตามที่เสนอข่าวไปอย่างต่อเนื่องนั้นครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังเกิดเหตุนางพนิดา สิริยุทธโยธิน มารดาของแตงโม พร้อมพี่ชายเดินทางมายังจุดเกิดเหตุ จากนั้นช่วงเช้าได้เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกสุวัสดิ์เสน่หา รองสวสอบสวน สภ.เมืองนนทบุรี โดยมีประเด็นข้อสงสัยหลายจุด ทั้งสาเหตุการพลัดตก รวมถึงกลุ่มเพื่อนในเรือและผู้จัดการส่วนตัวที่ยังติดต่อไม่ได้ รวมถึงประเด็นที่ว่าดาราสาวว่ายน้ำเป็นหรือไม่ครับ ล่าสุดในรายการโหนกระแส ดำเนินรายการโดยพิธีกรดังหนุ่มกรรชัย ได้ติดต่อสัมภาษณ์พี่ชายของแตงโม ผ่านทางโทรศัพท์ พร้อมเล่าถึงความคืบหน้าว่า ตอนนี้คุณแม่ไปแจ้งความแล้ว คุณแม่ยืนยันว่าน้องว่ายน้ำเป็น แต่ว่ายน้ำเก่งหรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับ จนถึงตอนนี้เพื่อนที่ลงเรือลำเดียวกันยังไม่ได้ติดต่อเข้ามาเลย เช่นเดียวกับผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม ก็ยังไม่ได้ติดต่อเข้ามา โดยผมแยกกับแม่ประมาณ แปดโมงเช้า ทำให้ไม่ทราบว่าติดต่อไปหาแม่หรือไม่ แต่ไม่ได้ติดต่อมาที่ผมครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ